สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฮัลโหล มีไผอยู่แน่ สวัสดีค่ะพี่สุพันธ์เกตรวม สวัสดีค่ะวิสุตาคนที่สอง มาเร็วมาก วิสุตาธรรมบำรุง เฟซบุ๊กโดนบล็อกอะบล็อกอีกแล้วบล็อกเก่ง ขยันบล็อก พ่อเป็นช่างก่อสร้างใช่ไหมพี่มาร์ค <laughs> อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณวีรจักรยาคู อรุณสวัสดิ์ค่ะน้องเอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกันนะ <coughs> อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ ที่บ้านเด็กๆก็มาทำงานหมดแล้วนะคะ Hello hey guys สวัสดีค่ะทักทายหน่อยค่ะ ฮัลโหลค่ะพนักงาน <laughs> ตั้งใจทำงานมากแต่ละคน คือแบบว่ามาทำงานกันแล้วนะคะ Morning ค่ะ Morning Morning ทุกคน Morning แปลว่าหมอไม่ขยับนะฮะ วัวไม่ขยับแฮ่ เพจก็โดนบล็อก เอ่อคุณบิ๊กสวัสดีค่ะอ๋อบีอิงใช่ไหมบีอิงขอโทษที คุณบีอิง ในเพจนะมันเขียนว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยเชิญเข้ากล้องหน่อยแต่เวลาเชิญมันไม่มันมันไม่ให้เข้านะแปลกเนาะ ได้ได้แต่ Facebook มันติ้งต้อง พี่มาร์คสากกระเบือกิน ยาเขย่าขวดหรือเปล่า สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องเอมีการไปชวนเพื่อนด้วยเหรอ ไปแท็กกันมาดูอะดูสิ น่ารัก สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็หา หาอุปกรณ์ที่จะ adventure ต่อนะคะแต่ว่า ยังไม่ครบนะฮะ แต่ลองส่องๆดูแล้วเนี่ย สั่งใน Shopee Lazada เลิศกว่า สั่งของทางออนไลน์เลิศกว่า ศูนย์แปดจุดสองสี่ ศูนย์แปดจุดสองสี่ ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยนะทำอะไรกันอยู่คะ มิ้งหวัดดีมิ้ง มิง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 น้องมิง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 ช่วยพี่ขายบัตรสตรีมมิ่งไลฟ์สดหน่อย ยี่สิบสี่ชั่วโมงสวัสดีค่ะคุณโน้ตสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลูก มิง มิงทำทำ TikTok พี่แตนอยู่ใช่ปะ เห็นคนเข้าดูเยอะเลยเก่งอะ ทำให้พี่แตนหน่อยเร็ว ขายบัตรสตรีมมิ่งไลฟ์สด ในโครงการ ศิษย์สองจานพเนจร The Adventure พะนะ แท็กซี่ไปเห็นอย่างกันดอก ก็ไปถาเบิง ไลฟ์สดสตรีมมิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงขายบัตรวันละหนึ่งร้อยบาทนั่นคือไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ตลอดเวอะ ถ้าใครซื้อหนึ่งเดือนก็ สามพัน บาทแต่ถ้าซื้อก่อนออกเดินทางตอนนี้โปรโมชั่น ลดทันทีห้าร้อยบาทนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่อำนาจ สวัสดีค่ะคุณภัทรพรสวัสดีจ้ะ อยากดูแล้วครับ อ๋อพี่ภัทรพรเป็นเป็นคนซื้อคนแรกเลยนะ <laughs> อยากดูแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ซื้อรายเดือนเลยรายเดือนคุ้มมากเอ่อ จาก สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย ถ้าซื้อก่อนออกเดินทาง ก่อน Adventure นะคะ คุ้มมาก โครงการ Adventure ของเราเนี่ย เราเราสามเดือนถ้ามีสปอนเซอร์ เยอะก็อาจจะยิงยาวนะคะหกเดือนนะคะ เอาให้คนที่บ้านคิดถึงไปเลยเนาะ เอ๊ะหรือว่าเขาจะดีใจ <laughs> โอ้มีการแท็กกันเบิกเงินด้วย เมื่อวานพี่กบจุฑาทุกก็ทักมาซื้อรายเดือนขอบคุณมากเลยนะคะคุณสิริรัตน์สวัสดีค่ะ คุณลูกหมูลูกแมวสวัสดีค่ะ โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่ตั๊กแตนชลดานะคะ นำพา ครูบาอาจารย์นะคะที่เป็นนักแต่งเพลงคู่บุญแล้วก็โปรดิวเซอร์คู่ใจนะคะที่ ร่วมสร้างผลงานเพลงนะคะหลายๆผลงานเพลงให้ตั๊กแตนแล้วก็เป็นผู้ที่หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือนะต้องใช้คำนี้เลยนะ ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลาดนะคะ ขอบคุณมากค่ะเช็คว่าสถานะลูกน้องหลับหรือยังนะฮะ <laughs> เช้าอยู่เช้าอยู่ นะสวัสดีค่ะ ก็มันเป็นอะไรที่ประทับจิตประทับใจนะคะจน ต้องเกิดโปรเจกต์นี้นะคะเพราะว่า เคยวางแผนไว้นานแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอออาจารย์ก็อายุมากขึ้นทุกวันแล้วก็ตัวเราก็ อายุมากขึ้นทุกวันเช่นเดียวกัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงที่เราไม่ได้ออกคอนทัวร์ออกทัวร์คอนเสิร์ตเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวสถานการณ์ของการจัดงานไม่ได้เนาะก็เข้าปีที่สี่แล้วมันก็ยากเพราะว่าสถานะ ของ โรคภัยไข้เจ็บมัน มันระบาดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เลยมีโอกาส คิดว่า ทำทำยังไงจะมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณของเขานะคะแล้วก็ เอ่อมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนที่เขารักเราแล้วก็ เรารักเขา นะคะ ก็คือพี่ยีน ศิลาแลงอาจารย์วสุห้าวหาญจริงๆผู้มีพระคุณที่อยู่ในใจแตน มีหลายท่านเลยนะคะพ่อตีกิจทอมัส พี่วาดนะคะเมคอัพคุณแม่นะคะแล้วก็ หลายๆท่านเลยป้าจอยด้วยนะคะ คือบางทีบางเรื่องแต่บางเรื่องบางราวมันมันมีเรื่องฝังใจไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าโอนเพิ่มโอนบัญชีเดิมเลยไหมคะโอนเพิ่มเลยจ้ะ บัญชีเดิมจ้ะวิสุตาลูก เอ่อ ตอนนี้นะคะก็คือใครที่ซื้อรายเดือนเอ่อเป็นลักษณะแบบว่าถ้าแบบเอ่อเนี่ยเหมือนน้องเอก็ได้นะนะฮะเหมือนน้องเอก็ได้นะก็คือฝากทยอยฝากมาเรื่อยๆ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  <laughs> นะคะก็ทยอยฝากมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าซื้อเอ่อ บัตรเข้าชมสตรีมมิ่งไลฟ์สดของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะในโครงการ ศิษย์สองจารย์พเนจรที่แตนจะเดินทางไปพเนจรกับ พี่ยีนกับพี่เวลสุห้าวหาญนะคะพี่ยีนศิลาแลงนะคะแล้วก็ไม่ได้กันไม่ได้ไปกันเพียงแค่สามคนนะคะพี่ยีนก็จะพาครอบครัวไปด้วยพี่วสุห้าวหาญก็อาจจะพาครอบครัวไปด้วยหรือว่าคนที่เขาไว้ใจในเรื่องของการขับรถอะไรแบบเนี้ยแบบไป ไป adventure ด้วยอาจจะเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะส่วนแตนก็ไปกับทีมงานนะคะก็ไปกางเต็นท์นอนไป ทำอะไรดีๆด้วยกันกิจกรรมนะคะอาจจะมีดีกีตาร์ร้องเพลงอาทิเช่นอาจจะมี ก็ไม่แน่ อาจจะอัดอาจจะจัดดีเจพพรก็ได้ ภาคสนามอะไรแบบนี้อาจจะเป็น พาขึ้นภูเขาอาจจะพาไปทะเลอาจจะ ทำกิจกรรมหลายๆอย่างโดยเฉพาะ ในการทำบุญหรือทำความดี ในระหว่างการเดินทางต้องใช้คำนี้ทำบุญหรือว่าทำความดีในระหว่างการเดินทางนะคะก็ สมมติเดินเดินทางไปแล้ว เออ เห็นหมาจรจัดมันไม่มีข้าวกินมันผอมโซอะไรอย่างเงี้ยเอาข้าวให้กินก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมชาติแล้วนะคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องยิ่งใหญ่มากไม่ต้องทำบุญแบบอุ้ยหลักแสนหลักล้านอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ถือว่าเรามีโอกาสได้ไปกับพี่กับน้องนะคะ เราอาจจะเคยเป็นพี่น้องกันมาแต่ชาติปางก่อนซึ่งคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วมา ชมสตรีมมิ่งไลฟ์สดของแตนแล้วก็ รายการ โปรเจกต์นี้นะคะศิษย์สองจารย์พเนจรเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นคนที่ทำบุญร่วมชาติด้วยกันมาเพราะว่ามันเหมือนเราได้อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าคำว่าสตรีมมิ่งไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นคือหมายความว่าคุณจะเปิดมาดูแตนตอนไหนก็ได้ที่ตลอดระยะเวลาที่แตนอยู่ในโครงการนี้การเดินทางนี้ไม่ว่าจะเป็นบนรถ ในเต็นท์นอนที่นอน ตอนไหนตอนตื่นนอนอาบน้ำหรือตอนไหนก็ได้ก็ได้ที่แต่คือเราสตรีมมิ่งไลฟ์สดตลอดเวลาคือเราเนี่ย จะใช้สิ่งที่สะดวกสบายมากที่สุดนั่นก็คือโทรศัพท์ในการไลฟ์นะคะในการไลฟ์นะคะเราจะใช้โทรศัพท์นั่นหมายความว่าสมมติว่าแตนไลฟ์จนแบตหมดก็จะเอาอีกเครื่องนึงไลฟ์ถ้าอีกเครื่องนึงหมดก็เอาเครื่องของจามสุไลฟ์ อีกเครื่องนึงก็อาจจะพอแบตหมดก็ เอาเครื่องของอาจารย์ยีไลฟ์เนี่ยสลับกันนะคะซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมดีๆที่เราจะไปกันหลากหลายที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเล อาจจะเป็นร้านอาหารแต่ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้พาแบบ ไปกินหรูอยู่สบายนะคะอาจจะไม่ใช่ภาพมุมนั้นนะคะจะเป็นการแบบร่อนเร่พเนจรไปเรื่อยๆนะคะตามภาษาบางทีอาจจะไปหาสาปลา คำว่าสาปลาแปลว่าอะไร <laughs> หาปลางมหอยอะไรอย่างนี้ก็มีนะ แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับว่าฤดูกาลไหนนะฮะหน้าฝนฝนตกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะพี่สุพันธ์ตื่นแล้วหรือครับตอนไม่แต่งหน้าก็น่ารักขอบคุณมากค่ะคุณพี่ ก็ฟิลเตอร์ช่วยนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่งั้นจากหน้าสดก็จะเป็นหน้าศพนิดนึงค่ะ เตรียมของพร้อมหรือยังตอนนี้ของยังไม่พร้อมเลยค่ะหลายอย่างมากนะคะซึ่งตอนนี้ก็ search search หาในในในเอ่อ Google นะฮะ search พยายาม search ดูเนี่ยคุยไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะในตอนนี้ก็คือ เอ่อ อุ๊ยใครมาบอก Good night Good night อะไรล่ะ Good morning เออ โครงการนี้นะทุกคนพลาดไม่ได้นะ พลาดไม่ได้นะคะพี่แตนจะมีละครต่อปงลางฮักอองซอนบอกค่ะ เอ่อ ก็น่าจะมีค่ะรอลุ้นรอชมนะคะ น่าจะมีน่าจะมี สวัสดีค่ะคุณสนธยา อย่าลืมนะยังไงก็บอกต่อด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้รับสปอนเซอร์ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการนี้นะคะศิษย์สองจารย์พเนจรนะคะรับหมดเลยนะคะตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะคะเพราะว่าโครงการเราค่อนข้างระยะยาวนะคะ สามเดือนถึงหกเดือนเลยทีเดียวนะคะก็ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ด้วยนะคะตอนนี้นะคะร้านบองแตนแอนโซยูนะคะก็เป็นสปอนเซอร์ในเรื่องของการ ออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันทั้งทริปเลยนะคะรถทุกคันที่ไปด้วยกันสมมุติไปสิบคันก็วิ่งเหนือจดใต้ก็ ค่าน้ำมันสามเดือนถึงหกเดือนตลอดทั้งทริปอะค่ะก็บองแตนแอนโซยูนะคะก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะชากาแฟโกโก้โซยูคุมหิวอิ่มไวอิ่มนานทำให้เราไม่ทานจุกจิกนะคะใครสนใจที่จะสั่งซื้อก็เข้าไปที่แฟนเพจนะคะของตั๊กแตนชลดาทำมาค้าขายหรือว่าแฟนเพจกาแฟ S O ขีดกลาง U ก็คือกาแฟโซยูนั่นเองนะคะพี่อัครพลสวัสดีค่ะพี่อัครพลซื้อบัตรซื้อตั๋วชมสตรีมมิ่งไลฟ์สดตั๊กแตนหรือยังนะคะตอนนี้นะคะก็เปิดขายเปิดจองแล้วนะคะสตรีมมิ่งไลฟ์สดโครงการศิษย์สองจารย์พเนจรเราจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมกันยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีพลาดนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วก็ทุกกิจกรรมของเรานะคะทุกคนก็จะได้เห็นนะคะตลอดระยะเวลา ไลฟ์สดสตรีมมิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงในบัตรราคาเพียงแค่วันละหนึ่งร้อยบาทคือถูกมากคือถ้าซื้อ บัตรเป็นรายเดือนตอนนี้ก่อนที่เราจะ on tour นะคะก็ มีสิทธิ์ซื้อในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่ากับลดไปห้าร้อยบาทในหนึ่งเดือนเลยแต่ต้องซื้อก่อนที่เราจะออกเดินทางซึ่งเอ่อเราจะออกเดินทางเนี่ย น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ก็เริ่มออกเดินทางแล้วตอนนี้ โดยเฉพาะแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ตั๊กแตนชลดาหรือว่า เอฟ ซี อาจารย์วสุห้าวหาญเจ้าของผลงานเพลงที่แต่งเพลงแฟนเก็บนะคะ แต่งเพลงหนาวแสงนีออนเพลงดังหลากหลายเพลงของตั๊กแตนเลยนะคะอาจารย์วสุห้าวหาญเป็นคนแต่งนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นนักแต่งเพลงคู่บุญจริงๆแล้วก็ส่วนพี่ยีนศิลาแลงเนี่ยเป็นนักเรียบเรียงที่เอ่อ ก็อีกคนนึงเป็นคู่บุญอีกคนนึงเรียกคู่ใจกันละกันนะคะก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นนะคะเพราะว่าสองคนนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ให้การช่วยเหลือแตนโดยที่ เออมันเป็นเรื่องฝังใจที่แตนจนต้องมาทำโปรเจกต์นี้นะคะร่วมกันเป็นเรื่องฝังใจที่ ไม่สามารถเล่ารายละเอียดลงลึกได้แต่บอกได้แค่ว่า เขาเคยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แต่หลายๆครั้งต้องใช้คำว่าหลายๆครั้งจน คือให้ความช่วยเหลือทั้งๆที่รู้ว่าถ้าช่วยเหลือแตนแล้วตัวเองก็อาจจะ บาดเจ็บ แต่ก็ยังเลือกที่จะช่วยเหลืออยู่อะไรแบบนี้ค่ะก็มันมันก็เป็นเรื่องราว ฝังใจแล้วมันเป็นอะไรดีๆสำหรับแตนแตนก็ รักเปรียบเสมือนพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็เลยคิดว่าต้องทำโครงการนี้ร่วมกันหนึ่งเพื่อมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันสองมีโอกาสได้ขายบัตรสตรีมมิ่งไลฟ์สดนะฮะเพื่อหารายได้ตรงนี้แต่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพอเพียงพอค่าใช้จ่ายหรือเปล่าด้วยนะคะเพราะว่าเวลา adventure เนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ที่หลับที่นอนที่กิน เอ่อเวลากินเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะค่าน้ำมันน้ำมันนะคะการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะมีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนมาสนับสนุนนะคะในการซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะในการชมสตรีมมิ่งไลฟ์สดของพวกเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในไลฟ์สดให้ดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเวลานอนก็ไลฟ์เวลากินก็ไลฟ์ เอ่อ แกล้งกันจะมีการแบบคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์หลากหลายคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นแกล้งกันกิจกรรมการเที่ยวนะคะกิจกรรมการกินกิจกรรมการนอนกิจกรรมการ ไลฟ์สดร้องเพลงนู่นนี่นั่นดีดกีตาร์อยู่บนภูเขาอยู่บนอยู่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บางครั้งอยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ไม่แน่นะคะก็อยากจะให้ ทุกคนมีโอกาสได้เห็นตลอดเวลานะคะใครที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับแตนนะคะเข้ามา ซื้อบัตรสตรีมมิ่งตรงเนี้ยก็เหมือนได้ไปกับแตนนะฮะไม่ได้ไปก็เหมือนไปเพราะว่าจะเห็นทุกสิ่งอย่างนะคะสวัสดีค่ะน้องทิวสวัสดีครับน้องทิวนี่ก็ เอฟ ซี ที่ไม่น่าจะพลาดใช่ไหมครับโครงการนี้นะคะก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชมนะนะฮะเวเอวิสุตาบอกว่ากำลังไปเบิกละจัดไป <laughs> ทักทายทุกคนเลยนะคะยังไงก็ฝากบอกต่อด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่จะเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาทางเพจนี้ทักแชทมาได้เลยเรารับหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่หรือว่าธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่อะไรขนาดไหนเราก็ รับได้หมดเลยบอกแล้วตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่การพูดคุยตกลงกันนะคะโอนครบแล้วฮะอุ้ยเก่งมากวิสุตาเธอโอนครบ สองพันห้าร้อย แล้วเหรอเธอได้ส่วนลดไปห้าร้อยบาทเธอเลิศมากเก่ง ซื้อบัตรชมหนึ่งเดือนใช่ไหมตอนนี้โครงการ ศิษย์สองจานพเนจรของเรานะคะก็ คิดว่า adventure กันขั้นต่ำก็น่าจะประมาณสามเดือนนะคะขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ด้วยนะคะไม่พลาดแน่นอนเลิศกำลังฟังอยู่ว่ามีรายละเอียดยังไงครับอยากรายละเอียดอยากรู้อะไรถามมาเลยโครงการนี้ระยะยาวสามเดือนถึงหกเดือนนะฮะแต่ขั้นต่ำแต่คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสามเดือนแต่มันขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ที่เราหาได้ด้วยถ้า มีสปอนเซอร์เยอะก็โครงการก็ยิงยาวได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็การซื้อบัตรซื้อตั๋วนั้นนะคะตอนนี้ก็เปิดจำหน่ายแล้วนะคะถ้าเกิดว่าแฟนๆเข้ามาชมเยอะนะคะมี มีผู้ร่วมเข้าชมเยอะเอ่อมีรายได้ที่จะ support ตรงนั้นเพียงพอนะคะโครงการนี้ก็ยิ่งยาวไปได้นานๆมันอาจจะเป็นปีก็ได้นะใครจะไปรู้แต่ว่ามันคือการทำกิจกรรมที่ คุณคาดไม่ถึงเราเองก็คาดไม่ถึงเพราะเราใช้คำว่าพเนจรคำว่าพเนจรคืออะไรคะค่ำไหนนอนนั่น มีอะไรกินกัน บางครั้งอาจจะมีบ้างกินดีกินหรูอยู่สบายบางครั้งบ่อยครั้งอาจจะเข้าป่าหาเห็ดอาจจะเข้าป่าเอ่อ หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่หรือเปล่า เออมันก็ไม่แน่มันคือการกิจการ camping on tour นะฮะ เก่งทุกอย่างเลยครับดูแลตัวเองไม่ค่ะไม่เก่งทุกอย่างอุ้ยถ้าคนเก่งทุกอย่างไม่มีหรอกไม่มีใครเต็มร้อยหรอก ส่วนใหญ่แตงก็ไม่เต็ม <laughs> ไม่ค่อยเต็มนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะตอนนี้นี่ พากันซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเต็มบ้านเต็มช่องไปหมดเลยซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าจะขนหมดหรือเปล่า นะฮะ ไม่แน่นะนะฮะอาจจะขนลูกน้องไปทั้งบ้านก็ได้นะดูอีกทีหนึ่งนะฮะทำงานแม่งนอกสถานที่กันไปเลยเก๋ๆอะไรแบบนี้ นะฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะยังไงก็ฝากบอกต่อด้วยกันแล้วกันกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะฝากสนับสนุนด้วยนะคะ สิ่งที่แตนตั้งใจจะให้ทุกคน ได้เห็นก็มันคือกิจกรรมการ on tour ของแตนอะในทุกๆที่ที่แตนไป ทุกคนก็จะเห็นในทุกๆที่ที่แตนไปต้องใช้คำนี้เลยค่ะ ทุกๆที่ที่แตนไปทุกคนจะเห็นทุกคนที่ซื้อบัตรเท่านั้นนะเพราะว่ามันเป็นการไลฟ์สดสตรีมมิ่งแบบ เป็นห้องลับอะค่ะเหมือน ซื้อตั๋วเข้าดูในโรงหนังแต่ว่าเราซื้อตั๋วเข้าดูในโรงหนังอย่างเข้าไปในเมเจอร์นี่บัตรเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเนาะ อ่าร้อยแปดสิบบาทดูหนังได้สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงเนาะแต่อันนี้ดูหนังชีวิตจริงของตั๊กแตนที่อ่าการ adventure ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ดูสมมุติว่าไปกับ โครงการนี้แตนไปกับอาจารย์วสุกับอาจารย์ยีนใช่ไหมอาจารย์ยีนวิ่งขี้แตนก็จะถ่ายให้เห็นอะ เอางี้เลย พี่แตนสวยขอบคุณค่ะแม่น้องมะลินะคะก็คือ real time กันเลยค่ะเราจะไปจะไปทุกที่ที่เราอยากไปไปทุกที่ บางครั้งเราอาจจะนอนข้างทางบางครั้งเราอาจจะ คือไม่รู้ว่ามันบอกไม่ได้สมมติไปจังหวัดเนี้ยสมมติ เอ่อ แตนแตนไปเอ่อ จังหวัด นครศรีธรรมราชสมมุติว่าแตนรู้จัก เอ่อรู้จักกับน้องทิวอย่างเงี้ยแตนอาจจะแวะหาน้องทิวก็ได้ ใครจะไปรู้อะไรแบบเนี้ย คือมันจะเป็นการ real time อะค่ะสตรีมมิ่งไลฟ์สดตลอดเวลา สมมุติว่าอาจารย์ยีนสนิทกับไผ่พงศธรไปยโสธรแวะไปหา ไผ่พงศธรอะไรแบบเนี้ยคือมันก็แล้วแต่ คือมันคือ real จริงๆอะค่ะไลฟ์สดแบบ real ๆเลย มันคือการเดินทาง นะฮะมันคือการเดินทางการทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเลย everything อะ มันต้องใช้คำไหนอะพี่ยา
Everything อะถูกแล้วพี่
อืม everything คือคุณจะได้เห็นทุกมุมมอง ตอนมันเหมือนเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เหมือนตัวติดกันน่ะใครที่ซื้อบัตรสตรีมมิ่งไลฟ์สดเข้ามาดูกิจกรรมนี้ศิษย์สองจารย์พเนจรน่ะ เอาง่ายๆเหมือนเป็นผัวแตนเลยนะ ไม่เป็นผัวก็เหมือนเป็นผัวน่ะคือ เหมือนตัวติดกันน่ะเป็นเงาอ่ะ
เห็นทุกสิ่งอย่าง
ใช่ก็จะเห็น
ยกเว้นอาบน้ำหรือเปล่าพี่หรืออาบน้ำก็เห็น
อาบน้ำก็เห็น
ว้าว
อ้าว ก็สมมุติว่าวันนี้แตนแตนพาไปนอนที่บ่อพาคินอะ นอนที่บ่อพาคินนั่นคือการนอน กระท่อมที่ไม่ได้มี
อะไรปิดอะไร
ฝาปิด แล้วกางเต็นท์นอนแล้วอาบน้ำที่ไหนคะอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัด
อืม
เอากระจกไหนส่อง กระจกก็อาจจะเป็นน้ำค่ะ อ้าวถูกไหมล่ะอาบน้ำที่บ่ออาบยังไงล่ะ มีฝักบัวมั้ง
อืม
อ่า ก็ต้องอาบ เขาเรียกอะไร real time ไง นุ่งกระโจมอกอาจจะต้องใส่สโลง เอ่อผ้าขาวม้าอะไรก็ว่ากันไปอาจจะต้องตีโป่งหรือเปล่า ขออย่างเดียวไม่มีปิงก็โอเคแล้ว ถ้าอาบน้ำในบ่อก็ต้องใส่กางเกงในอาบนะ
ป้องกันไว้
ป้องกันไว้เดี๋ยวปิงเข้า สวัสดีค่ะคุณพรพิมล แวะมาทิพยะได้นะคะโอเค ก็ไม่รู้อะ ไปแถวแถวชลบุรี มีแฟนคลับแถวชลบุรีฉันก็จะอาจจะหาแวะแถวนั้นก็ได้ แฟนคลับแถวบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราฉันก็แวะก็ได้เอออะไรแบบนี้สุราษฎร์ธานีก็ไม่แน่นะ หอยใหญ่ไข่ดีกะหรี่ดัง เออเอ้ยอะไรวะหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะปะโถกะหรี่ดังมันสระบุรีแล้ว กะหรี่ปั๊บ เอ่อคุณสราวุธสวัสดีค่ะ อ่ะไปขอสปอนเซอร์มาเลย ไปขอสปอนเซอร์มาเลยทิพยะประกันภัยอ่ะ ควรจะทำประกันภัยให้พวกเราในการเดินทางฟรีด้วยนะ <laughs> ไปขอสปอนเซอร์มาใครทำงานอยู่ตรงนั้นอะมา <laughs> อันนี้ไม่ใช่อันนี้คนละสปอนเซอร์โอ้ยเนาะ จริงๆดิฉันอยากได้คนหนึ่งไปร่วม adventure มากเลยนะฮะเขาเหมาะมากนะฮะ แต่บังเอิญว่าทำงานหลายหน้าที่เกินนะฮะ ก็ไม่แน่นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าหาสปอนเซอร์ได้เฮ้ เฮ้เฮ้ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์นะตอนเนี้ย อ่าอย่าลืม ใครสนใจที่เป็นสปอนเซอร์รับหมดค่ะตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านรับหมดค่ะใครสนใจซื้อบัตรสตรีมมิ่งทักมาค่ะทักมาในเอ่อ inbox ข้อความสปอนเซอร์ก็เช่นเช่นเดียวกันนะคะทักมาใน inbox ข้อความนี้แหละแตนเป็นคนตอบเองนะคะโอเคเดี๋ยวไปขายบัตรขายตั๋วต่อก่อนมีคนทักมานะคะสำหรับวันนี้ฝากบอกต่อเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะในสตรีมมิ่งไลฟ์สด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง real time ตลอดเวค่ะสวัสดีค่ะ